ปักหมุดเที่ยวเลี้ยวรถมากาญจนบุรี เที่ยวงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมรำลึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์สมัยสงครามโลกครั้งที่2ภายในงานจำหน่ายสินค้าโอท็อประดับ 5 ดาว เล่นสวนสนุกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ร่วมสนุกได้กุศลกับมัจฉากาชาดชมคอนเสิร์ตศิลปินชื่อดังมากมาย เข้าชมฟรีการแสดงแสงสีเสียงย้อนรอยประวัติศาสตร์
ในวันที่ 26 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 5 ธันวาคม 2565 พบกับความสนุกสนานอันยิ่งใหญ่ในงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรี มาเที่ยวชมการแสดงแสงสีเสียงฟรี ขอเชิญทุกท่านครับ
26 พฤศจิกายน ถึง 5 ธันวาคม 2565 บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำแควและลานข้างองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี มานะจ๊ะ กาญจนบุรี